ค่ะ มื้อนี้มาตามพ่อหล่อนเพิ่นมีแนวดีดีมาฝาก FC พอดีเพิ่นมานั่งเล่นหน้าบ้าน เพิ่นก็เลยว่า หลานเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากเอามาลงช่องเพิ่นก็ว่าหลานฝัน มันฝันถูกดีอยู่เดะแต่ว่ามันหงบ่อยากเว้าเพิ่นว่า งวดนี้หลานเพิ่นฝันว่า มียายหยิบลอตเตอรี่ให้ว่าซั่นว่าจำได้ท้ายสามตัว ทั้งหมดมีหกตัว แต่ว่าจำได้แต่ท้ายมันสามตัวหลานพ่อหล่อน จะเป็นเลขตัวใดท้ายลอตเตอรี่สามตัวลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ฝันเลขกัน เขาบอกหลาน
หลานอายุส่ำใดพ่อ
อายุก็ยี่สิบแล้วมั้ง
อืม
ว่าฝันว่าอั่น
หลานชายรึหลานสาว
หลานชาย
อืม เลขหลาน
อืมเขาบอกกันเลยบอกเขาเลยมาบอกว่าไง
หลานเป็นผู้ฝัน
เออฝันว่าเขาเอาลอตเตอรี่ให้ฝันว่ายายมันหยิบลอตเตอรี่ให้
ยายหยิบลอตเตอรี่ให้ ยายตายไป
บัวแหละเนาะ
ความเป็นจริงยายบ่ทันตายอ๋อ
แม่น ยายกับเมียเฒ่าไม้นี่แหม่เมียพ่อใหญ่ไม้แม่เล่าชื่อว่าหนูนี่แหม่แม่ผู้ซอยแก้มนี่แหม่
อ๋อ
เออ
อ๋อ ๆ
ผู้ฝันกับพี่น้องเขาเจ้าญาติเขาเจ้านี่ล่ะหลานพ่อใหญ่หลอนนี่ล่ะ
เพิ่นฝันแต่มื้อใดพ่อ
ฝันได้สี่ห้ามื้อแล้วฝัน ฝันว่าแม่เงี้ยหนูนี่ล่ะหยิบลอตเตอรี่ให้มัน
จ้า
กูบ่มีเงินให้มึงดอกเอาอันนี้ซะมันจังแทนเงินว่าซี่
จ้า
เขาว่านั่น
จ้า
แต่ว่าเลขมันก็มีหกตัวล่ะแต่ว่าแกนชื่ออะไรถ้าสามตัวท้าย
ดีแล้วยังจำได้สามตัวท้ายอยู่เนาะเลขหกตัวจำได้แค่สามตัวท้าย
เออ อืมจำมาสามตัวท้ายนี่มันจำในห้าสามหกมันจำเอา
ห้าสามหก
แมนจำหาสามหกได้มันจำในหาสามหก
คนที่ฝันนี่
คนที่ฝันนี่ก็ได้อยู่สี่สิบกว่าแล้ว
เพิ่นฝันประจำบ่พ่อ หรือว่าโดนโดน
มันฝันเรื่อยอยู่แต่ว่าฝันมันฝัน
คัน
มันฝันมันไกลถือกูเด้ แต่ว่าคนบ่ใครหัวซ่ามันบักอันนี้มันบอกว่าตัวแม่นตุ้ย
คันเพิ่น คันเพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันแม่นอยู่
โอ้ยมาหัวโตอนามัยน่ะ
เออ
แม่นบ่ แต่ว่าโดนโดนฝันเที่ย
อืม เออโดนโนนมันจังฝันเท่านึง
หัวโตหัวโตเฮ็ดงานอนามัย
อื ม
เออ
ฝันว่ายายหยิบลอตเตอรี่ให้
เออ
จำได้แค่สามตัวท้าย
แมน
ห้าสามหก
เออหาสามหกนี่นะมันไปแก้ให้เขานรงค์ฟังน้ำอยู่เขาหลวงพ่อนรงค์ว่า
อืม จ้า
คืออยู่คืออยู่ตัวหลักว่าดิเขานรงค์ตานรงค์ว่า
อื มอืม หางเดียวโคโล
เออ
แล้วแล้วพ่อหลอนบ่ฝันบ่ค่ะ
บ่หวานบ่
วันนี้พ่อหลอนบ่ฝันว่ามีคนบอกเลขบ่
บ่มีทีดี
แต่เก่าพ่อคือฝันดีอยู่
จักช่วงนี้ฟ้าช่วงนี้บ่ฝันนี่เป็นไงบ่เหลียว
ฝันแม่นอยู่ จ้า
ไปนอนวัด
บ่เหลียวนี่น่ะนอนอยู่นี่เข้านี่ล่ะแต่ว่าบ่บ่บ่ฝัน
อื ม
ฝันกันแต่จำบ่ได้คิดว่า
ว่ามาฝันมัน
มันก็สิฝันอยู่จำบ่ได้
ดี
เนาะส่วนมากคนว่าบ่ฝันนั่นจำบ่ได้ซื่อๆฝันทุกคนคิดว่า
เนาะ
โอ้ย
ค่ะมันมันสิมีอยู่เดะการฝันเลขนั่นมื้อใดฝันจำได้น่ะมันสิออก ถ้ามื้อใดฝันแล้วจำบ่ได้ลืมเลยมันสิมันสิบ่ออก
มีทีดีว่าฝันจักเที่ยช่วงอืมฝันกันกันฝันกับกันฝันก็ใครถืออยู่เดะล่ะแต่ว่ามันบ่ใครฝัน
อืมเพิ่นฝันบ่หลายเนาะฝันน้อยน้อย
เออคันฝันว่าแม่ใหญ่นี่ล่ะจับให้แม่ใหญ่หนูนี่ล่ะว่าอั่นบอกว่าตัวบ่มีเงินบ่มันก็ไปเฝ้าอั่นหันซุมื้อเนาะเฝ้าเรือนเพิ่น
จ้า อืม
เออไปเล่นหันซุมื้อนะมันดึงกลับอันแม่ใหญ่นี่ก็สิคือสงสารจั่งใดแหล้วเลยเอาลอตเตอรี่ให้ว่าบ่มีเงินให้เอาลอตเตอรี่ให้พะนะแต่ว่ามันมีเท่านี้ติหัวตัวเดียวนี้มีสามตัวบ่แล้วมันข้อยก็จำได้สามตัวนี่
จ้า อืม จำได้สามตัวท้ายดีแล้วเนาะ
อืม
บางคนจำบ่ได้เดะเลข
ห้าสามหกพะนะเอ้านี่คือเว้าสิผิดม่วนๆหูเอ้อ
เลขหกโตวพู้นเนาะ เลขหกโตวจำได้สามโตว
มา ว่านี่คือเทือนเลย
อ้าวพ่อหล่อนบ่ฝันเด้อค่ะพ่อหล่อนว่าบ่ฝันมีแต่หลานชายฝันนะคะฝันว่ายายเอาลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งให้เลขหกโตวจำได้แค่สามตัวท้ายเป็นห้าสามหกตัดให้แล้วห้าสามห้าหกกับสามหกนะคะพ่อหล่อนได้ซื้อไว้ไป
อืม เออ อืม บ่ซื้อเลขเป็นเด้อืมมีทีดีเด้
บ่ซื้อเลข
บ่ซื้อเป็น
มีแต่บอกผู้อื่น
แต่กี้ฝันว่าผู้หญิงมาบอกเดี๋ยวนี้บ่มาเลยแม่นบ่
ว่ามีทีดีไปใช้ไหว้นั่งนั่นก็ได้
อื ม
นั่ง
ตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวแล้วเนาะ
อืม
พ่อฝันแม่นแม่นที่หนูสัมภาษณ์อะ
เออ
เพิ่นเอาเงิน500มาให้ก็ออกเนาะ
อืม
มันออกหยังเนาะงวดนั้น
ฝันว่าจะออก00นี่นี่เออ
เนาะออก 00เนาะ
ผู้ใดบ่มักเนาะ
บ่มีคนมักแหมมาสัมภาษณ์พ่อหลอน
อืม เลข 11ห้องบอกพ่อใหญ่ฝนจนพ่อใหญ่สนฝนตื่นในเลข11นี่
จ้ะ เพิ่นเอาเงิน500มาให้
อืมฝันว่าเอาเงิน500ครับว่า00ก็มาเว้าอยู่นี่ก็บ่บ่มีคนผู้ซื้อเนาะ
ออกอีหลีเนาะมันก็
เอ้ยออกกะหม้อง
แล้วงวดที่พ่อฝันว่างูงู
คนก็บ่มัก
งูมากินหัวก็คัก
คาบ มันออกหยังหือออก 9779เนาะ
79 7997แม่
เนาะ
จั่งใดยังยู่ไว้จั่งซี้ก็บ่ฟังเนาะเกิบเข้าเด้อเออไปเลย
อืมฝันแม่นแท้เนาะผู้ตีก็ตีบ่เป็น
โอ้ยว่า บ่ได้ตีเนาะบอกเลยแหมเออยังไปสัมภาษณ์กันอยู่หน้าเรียนยายอึ่งนั่นเด้
แม่นสัมภาษณ์
อืม
เข้าพันพ่อพ่อหลอน
นนทิยาก็บ่ซื้อจักบาท
อืม
อืม
ไปสัมภาษณ์คนหลายกะด้อเนาะ
บอกถือยามใดก็บ่ซื้อ
โอ้ยมันจักสิซื้อนำไผเนาะมันหลายเดะนี่แหละ
ไปถามคนห้าคนสิบคนสิไปซื้อหมดทุกเจ้ามันก็บ่แม่นหนูสิซื้อเฉพาะตัวใดมักเท่านั้น
อืมอืม จั่งว่าแม่นอีหลีบ่
อืม แต่ว่าพ่อหลอนฝันแม่นเนาะแต่ว่าบ่ค่อยฝัน
คน บ่ได้มันบ่ใครมีผู้ใดซื้อมันเลขบ่คนบ่มัก
โดนโดนอัน
อืมจั่งเลข10คือกันเด้
อืม
เลข10นี่
คนก็บ่มักเนาะสิ
งวดงวดหนูสัมภาษณ์อยู่
เออ
มันก็ออก
นี่พ่อว่าฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้ 500ก็ตัดได้50กับ 00ก็เซยเดะหนูก็บ่ซื้อ
อา เออ เออ
นั่นเด้
ออกอีหลี00
เว้าพื้นมาแล้วนี่ล่ะ
อืม
<laughs> นี่ล่ะผู้นี้ล่ะ
นี่แหล้ว
ค่ะ
โอ
ผู้นี้แหล้ว
นี่ผู้นี้ล่ะเว้าเว้าหามาเห็นเห็นแล้ว
้ เอาเลาเป็นอันนั้นบ่แม่นบ่
อสมบ่
เป็นอสม
บ่ได้บ่ได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่
ว่าเป็นหมดซุแนว
อสม
มันเป็นเครือพญาทักษิณเป็นนะ
อืม คนที่แล่นไปว่าหันบ่ฟัน
เออสทร
อสมเพิ่นเป็นอสม
น่ะเป็นหมดซุแนวเสียกทุกเรื่องเขาว่า
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นบ่เว้าคลิปเพิ่นให้พ่อเว้าพ่อเว้าแทน
เออ มันไปแก้ให้ฟังข้อยได้เลขแล้วไม่ร้อนข้อยได้เลขคักแล้วมันว่า
จ้า
ง่วงเป็นบาทนี่ที่มาฝันแม่งแต่เด็กแต่เอ้าข้อยฝันอีหลีข้อยฝันแม่เฒ่าข้อยนี่ล่ะ
อืม จ้า
มันเอิ้นมันเอิ้นเขาแม่เฒ่าเนาะมันเอิ้นไปตามมันล่ะ
จ้า จ้า
เพิ่นนั่นหยิบลอตเตอรี่ให้ข้อยใบหนึ่งมันมีจักตัวเลขจั่งว่าก็มีหกพู้นล่ะแต่ว่าข้อยจื่อได้สามมันว่า
อืม
คือจื่อได้น้อยแท้ข้อยอยากจื่อเอาเท่านี้มันว่า
ดีแล้วยังจื่อได้
มันก็ว่าจั่งซี้เลยเดะ
เลขหกตัวจำได้แค่สามตัวเป็นหกเป็นห้าสามหกนะคะ
เอ อ แม่น
ร้านพ่อหล่อนเป็นคนฝันคนที่ขับมอไซค์แล่นไปว่าหันนะคะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นให้พ่อหล่อนเอามาแบ่งปัน FC นะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ตัดให้แล้วห้าสามห้าหกสามหกนะคะ ส่วนโตพ่อหล่อนพ่อหล่อนถ้าหลานฝันนี่มันจะออกคู่หน้าหรือคู่หลัง
มันมันมันฝันซุเที่ยมัน มันออกตรงเลยเดะของว่าของว่าตัวฝัน
ตรง ออกตรงเนี่ยมันออกสามตัวหรือสองตัว
ออกสองตัว
อืมอืมอืม
ออกตรงมันฝัน
เลาฝันแม่นบ่พ่อใหญ่
เออๆแต่ว่าโดนๆมันยังมันก็
เราบ่ค่อยฝัน
บ่ใครฝันดู๋คือบ่ทันเมาดอกบ่ใครบอก <laughs> แต่ว่ามันฝันมันนี่
พอเมาเราบ่ฝันเด้พอเมาเราสิบอกเป็นโตเลย
อันพ่อใหญ่เมาเลาบ่ฝัน
เราเป็นคนพิเศษนะเราไปได้รถเห็นผู้ใดมา
นั่นเด้ไปแล้วเข็นลงไปทางนี้เอารถไถมาบ่
อืมอ้าวขอบคุณพ่อหลอนหลายๆเด้อค่ะ
อือ
ที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อหลอนเลขล้านซ้ายนะคะ
มันฝันมันออกดีอยู่เดะของตัว
แต่ว่าเราบ่ค่อยฝัน
อืมมัน
หนูเห็นเราดูอยู่หนูเลยว่าเราเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เป็นหมดซุแนว
เป็นอสม
อยากเข้าเวรมันก็มาเข้านำเขาโลด
เรามีเงินเดือนบ่
เงินเดือน2,000นั่นแหละ
เงินเดือนอสม
อ๋อเงินเดือนอสม
เงินเดือนอสมมันเป็นอสมเดะ
เป็นบางครั้งเราก็เป็นจิตอาสาแม่นบ่
แม่น
อืม
บ่มีดอกบ่มีเสียจิตอาสาหมู่ของไป
อ
เพิ่นก็ไปทุกงานเนาะ
ื
ไปหมด
พ่อใหญ่หลอด
ม
แล้วแต่มันน่ะ
เลาช่วยงานดี
แต่แต่แต่วาสนา
งานใดเลาสิไปหมด
บ้านบ้านเล่าที่หนูว่าน่ะบ่
อันหน้าวัดบ้านเรา
เอาแล้วบ้านหลังนี้เด้
บ้านหลังนี้บ่แม่นเดะมันมาแต่อยู่นี่แพ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันก็ไปเรียนอยู่แพล่ะมีแพแว่
อ้าวให้
แพแว่กับหลานพญาหลอนนี่ล่ะ
ให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อหลอนนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่แบ่งปันนะ
ค่ะ
เพิ่น
คะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นฝัน.